สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ รายการที่คุณผู้ฟังได้ฟังแล้ว จะช่วยให้คุณผู้ฟังไม่เพียงแต่ได้คลายความเครียด ความวิตกกังวล และความกลัวในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ แต่ยังช่วยให้คุณผู้ฟังมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขเกิดขึ้นในใจค่ะ ถ้อยคำหนุนใจ ข้อคิดจากรายการ จากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่ทางรายการได้สัมภาษณ์พูดคุยมานั้น จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยให้คุณผู้ฟังและน้องๆ ได้ปรับตัว ปรับความคิด ปรับการดำเนินชีวิตใหม่ๆ ทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยทำค่ะ คุณผู้ฟังคะ พรุ่งนี้และวันต่อๆไป ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เราไม่อาจรู้ได้ ให้เราละความวิตกกังวลนี้ แต่วางใจในพระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานความคิดสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ช่วยเราในเหตุการณ์ที่เราเผชิญค่ะ พระองค์จะเป็นกำบังและเป็นกำลังในการต่อสู้ทุกเหตุการณ์ วันนี้บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของรายการ เป็นคริสตชนคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจในการรับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งค่ะครูศาสนาพุทธิพงศ์ ปฏิภาสกุล ศิษยาภิบาลคริสตจักรสามัคคีธรรม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครูศาสนาพุทธิพงศ์จะมีประสบการณ์และข้อคิดดีๆ พร้อมถ้อยคำแห่งการหนุนใจมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟัง ซึ่งจะน่าสนใจเพียงใดนั้น ติดตามฟังนะคะ ช่วงนี้ทีมงานขอส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลงที่หนุนใจคุณผู้ฟังก่อนค่ะ
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทาง ที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เพราะความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว
คุณผู้ฟังคะ ก่อนที่เราจะไปฟังกันว่า ครูศาสนาพุทธิพงศ์ ปฏิภาสกุล ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในด้านใด และอย่างไรบ้างนั้น ให้เรามาทำความรู้จักโดยจากประวัติย่อของอาจารย์กันค่ะ ครูศาสนาพุทธิพงศ์ ปฏิภาสกุล ไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียน แต่มารับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นผู้ทรงนำในการดำเนินชีวิตในภายหลังค่ะ เมื่ออาจารย์ได้เข้ามาอยู่โครงการบ้านเด็กกำพร้า บ้านเฮือนน้ำใจ ที่คริสตจักรช่างคำ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ส่วนด้านการศึกษา อาจารย์พุฒิพงศ์จบระดับปริญญาตรีสาขาคริสตศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ และกำลังศึกษาระดับปริญญาโท คณะวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกิวลี สาขาคริสตศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยพายัพเช่นกันค่ะ ด้านประสบการณ์การทำงาน รับใช้เป็นศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรตลอดมา เป็นเวลา สิบ ปีกว่าแล้วนะคะ ปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรสามัคคีธรรม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ให้เราไปฟังครูศาสนาพุฒิพงศ์ ปฏิภัทร์สกุล บุคคลแห่งสันติสุขของเราวันนี้กันค่ะว่า ครูศาสนาพุฒิพงศ์ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วง บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
สำหรับชีวิตของผมเองนะครับในช่วงของโควิดโดยเฉพาะในรอบแรกที่ระบาดมากนะครับก็ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การเดินทางต่างๆนะครับก็ทำให้มีความยากลำบากและก็ที่สำคัญครับก็คือการที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของจิตใจเนาะและก็ความรู้สึกต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับชีวิตของผมเองนะครับได้ทำให้ชีวิตของผมไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำเป็นปกติครับแต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนชีวิตทำอื่นๆอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะนะครับเมื่อผมมีความกังวลใจว่าเอ๊ะถ้าเราติดโควิดจะส่งผลกระทบต่อการรับใช้ของเรายังไงก็สำหรับผลกระทบในด้านของคริสตจักรในการรับใช้พระเจ้าแน่นอนครับว่าพี่น้องสมาชิกไม่สามารถที่จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรได้นะครับแล้วก็การทำภารกิจในรูปแบบปกติที่เคยทำมาก็ไม่สามารถกระทำได้ทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเองครับก็เลยส่งผลกระทบต่อการที่จะต้องคิดรูปแบบต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีหลายๆครั้งครับที่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะหาวิธียังไงนะครับแต่ว่าโดยการที่เราสามารถเรียนรู้ผ่านคริสตจักรอื่นๆแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในคริสตจักรของเรานะครับ
คุณผู้ฟังคะ จากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่อย่างต่อเนื่องนั้น แน่นอนค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ สำหรับครูศาสนาพุฒิพงศ์แล้ว อาจารย์มีความเชื่อและความวางใจที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ และเลือกที่จะมองทุกสิ่งในทางบวก ในทางที่จะเสริมสร้างชีวิต มากกว่าที่จะมีมุมมองในแง่ลบ และดำเนินชีวิตอย่างท้อแท้ใจค่ะ ให้เราไปฟังบางช่วงบางตอนที่ครูศาสนาพุฒิพงศ์ ปฏิภัทร์สกุลได้แบ่งปันกับทีมงานค่ะ
ก็ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของสังคมหรือว่าเราสามารถแก้ไขเรื่องของโควิดให้มันหายไปได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมคิดว่าเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็คือเปลี่ยนแปลงความคิดมุมมองแล้วก็การดำเนินชีวิตของเรานะครับให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะความเชื่อของเราที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้าผมเชื่อว่าเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเราจะมีความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเราจะมีความไว้วางใจในพระองค์เราจะมีความหวังใจในพระองค์ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะอยู่ในการช่วยเหลือและอยู่ในการทรงนำของพระองค์ด้วยนะครับและอย่างที่สองครับก็คือการปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองจากสถานการณ์ที่ดูเหมือนเชิงลบเราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นเชิงบวกได้นะครับมองทุกสิ่งให้เป็นสิ่งที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราชีวิตของผมเองครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับในช่วงของโควิดทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของระบบ ไอ ที มากขึ้นนะครับเพราะว่าจะต้องใช้ในการถ่ายทอดสดในการสอนพระคัมภีร์ในการนมัสการพระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยในการให้ผมได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับ
ในวันที่ท้อในวันที่ปวดใจ เหมือนไม่มีใครตรงนั้น อยากมีสักคน ที่รักและห่วงกัน แต่เหมือนได้เพียงแค่ฝันไป แต่พระเยซู ไม่ทิ้งไม่ห่างไกล พระองค์ยังอยู่ตรงนั้น เป็นแรงกำลัง ที่คอยเคียงข้างกัน ไม่ว่ามันเป็นเช่นไร พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์
คุณผู้ฟังคะ ผู้คนมากมายยังคงได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งทางด้านการเงิน การงาน การเรียน เศรษฐกิจ และที่สำคัญด้านความเจ็บป่วยค่ะ ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองดูแลพวกเราทุกคนนะคะ ที่จะพ้นจากพิษภัยด้านเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่และการเจ็บป่วยค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่าผู้คนที่ทีมงานเสียงสันติออกไปคุยสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบที่ได้รับจากโควิด สิบเก้า นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
อย่างแรกเลยครับเงินครับรายได้หายครับเนื่องจากผมเป็นนักดนตรีได้แต่รอครับถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นเจ้าอื่นก็จะไปขับ Grab ขับรถทำอาชีพอื่นอะไรอย่างนี้แต่ของผมรอดีกว่าครับพยายามไม่ออกไปพบเจอไม่รับเชื้อเข้ามาเดี๋ยวจะมีปัญหาเพิ่มอีกทำยังไงให้มีความสุขก็รีแลกซ์ใช้ชีวิตปกติครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอยู่กับสัตว์เลี้ยงครับอย่าไปท้อครับแค่นั้นรอนะครับคืออย่าเพิ่งไปคิดสั้นอะไรต่างๆนะครับในเมื่อตอนนี้ก็ยังมีวัคซีนอยู่ก็สามารถรอได้ครับ
ผลกระทบที่ได้รับจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการงานค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่รัฐบาลสั่งปิดที่ทำงานเป็นกลุ่มแรกๆ ก็ต้องว่างงานไปอะค่ะ โดยไม่ได้รับเงินชดเชยใดๆเลย เราก็ต้อง ยอมรับความจริงก่อนนะคะ อย่างแรกว่าเรากำลังเจอวิกฤตแล้ว มาคิดวิธีแก้ไขปัญหา ด้วยการหารายได้เสริมจากทางอื่นบ้าง ที่มันพอจะเป็นไปได้ ความชื่นชมยินดีและสันติสุขนะคะ ก็คือคิดถึงประโยคที่บอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ ทุกอย่างมีเหตุผลที่จะเกิดขึ้น พอคิดแบบนี้แล้วเราก็เกิดสันติสุขในใจนะคะ ในการที่จะเผชิญหน้ากับวิกฤตปัญหาต่างๆในแต่ละวัน
สันติสุขอยู่กับคุณ Peace be with you.
คุณผู้ฟังคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ ซึ่งทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นไม่ปกติ ไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัยค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนทั้งวิธีการคิดการดำเนินชีวิตอยู่ตลอดเวลา ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ครูศาสนาพุฒิพงศ์ ปฏิภัทร์สกุล มีวิธีการหรือการปรับตัวอย่างไร ให้การดำเนินชีวิตมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุข ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตนี้ค่ะ
สำหรับชีวิตของผมเองนะครับถามว่าผมทำยังไงที่จะมีความสุขหรือมีสันติสุขครับในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดแน่นอนครับว่าผมจะต้องมีความไว้วางใจมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและก็ผมจะต้องรู้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถที่จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในทุกเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับช่วงโควิดหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ทำให้หลายๆคนไม่มีความสุขนะครับแต่เราสังเกตไหมครับว่าช่วงเวลานี้นะครับซึ่งมันผ่านมาหลายปีแล้วทุกคนก็สามารถปรับตัวได้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะมีความสุขได้ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยให้ผมมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีก็คือการดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นคริสเตียนที่ดีในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ที่ดีครับแม้ว่าเราจะมีความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนะครับแต่เราสามารถเห็นสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็นสิ่งที่ดีและก็เราสามารถเรียนรู้ผ่านสิ่งเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันครับสิ่งหนึ่งครับที่ผมมีความสุขและก็สิ่งที่ทำให้ผมมีสันติสุขได้ก็คือการที่เห็นพี่น้องผู้เชื่อนะครับไม่ว่าในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรทุกคนครับที่ได้สำแดงความรักของตัวเองที่เชื่อในพระเจ้าให้กับผู้คนอีกมากมายแล้วก็ผมเองก็ได้มีส่วนในการที่จะแบ่งปันความรักเหล่านั้นให้แก่ผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันด้วยนะครับเป็นการที่ผมเองได้ระลึกถึงพระดำรัสของพระเจ้าเช่นเดียวกันรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองครับ
คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณนะคะ และในวันนี้บุคคลแห่งสันติสุขของเราก็คือ ครูศาสนาพุฒิพงศ์ ปฏิภัทร์สกุลค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังข้อคิดถ้อยคำแห่งการหนุนใจจากครูศาสนาพุฒิพงศ์กันค่ะ
มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับที่อยากจะอ่านให้พี่น้องได้รับฟังร่วมกันก็คือในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดนะครับได้กล่าวว่าและเรารู้ว่าในทุกๆสิ่งพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจชีวิตของผมเองและผมเชื่อว่าพระคัมภีร์ข้อนี้จะเป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจพี่น้องทุกๆคนครับโดยเฉพาะพี่น้องคริสเตียนนะครับไม่ว่าสถานการณ์ของชีวิตของเราจะเป็นยังไงพระเจ้าจะอยู่กับเราพระเจ้าจะทรงช่วยเราเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าจะให้เกิดผลดีแก่ทุกๆคนที่รักพระองค์เช่นเดียวกันครับพี่น้องที่อาจจะไม่ได้รู้จักพระเจ้าพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนพี่น้องก็สามารถที่จะมีสันติสุขได้นะครับถ้าพี่น้องลองเปิดใจและก็ให้พระองค์ได้เข้ามาในชีวิตของพี่น้องพระเจ้าอาจจะให้พี่น้องได้สัมผัสกับสันติสุขที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ท่านและท่านจะมีสันติสุขในทุกสถานการณ์ของชีวิตได้เช่นเดียวกับพี่น้องคริสเตียนในเวลานี้ด้วยนะครับขอให้เราทุกคนที่จะได้ไว้วางใจในพระเจ้าในยามทุกข์ยากในยามลำบากไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นยังไงถ้าเรามีพระเจ้าสันติสุขสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ
คุณผู้ฟังคะ รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากครูศาสนาพุฒิพงศ์ ปฏิภัทร์สกุลค่ะ ซึ่งเป็นบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ วันนี้ทางรายการมีข่าวดีมาบอกค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิตและต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่น อาหาร ของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้ค่ะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หกศูนย์ หกสองเจ็ด ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในการดำเนินชีวิตอย่างผู้มีความสุขและมีชัยนั้น อย่าให้เรามองที่ปัญหาอุปสรรคค่ะ ไม่มีใครตายเพราะมีปัญหาค่ะ แต่คนจำนวนมากมักจะตายเพราะจมอยู่ในปัญหา ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา นำเราทุกคนที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องใดๆ ขอให้หลุดพ้นและผ่านพ้นความยากลำบากนั้นไปด้วยดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้เราละความกังวลใจในเรื่องในเหตุการณ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ให้เรามีเวลาที่จะพักสงบในพระคุณและความรักของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทรงรักและห่วงใยคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ดังพระคริสตธรรมคัมภีร์ในพระธรรมหนึ่งเปโตร บทที่ห้าข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย วันนี้ดิฉันดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำอันหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอทรงสอนให้ข้าเดินตาม น้ำพระทัยพระองค์ ขอให้ข้าเห็นรักมั่นคง ในเวลาเช้า ขอทรงสอนถึงทางเดินไป ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย ปกป้องข้าไว้ จากหนทางที่ชั่วร้าย ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระ องค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์ จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่หันไปจากพระองค์